สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้งนะครับ สาธิตธนทักษ์กับโครงการ Thailand Strong นะครับ Fit Fight Covid -19 วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกันด้วยท่า plank นะครับ plank เนี่ยเหมือนง่ายนะครับ จริงๆ คือรายละเอียดค่อนข้างเยอะ คือเราต้องทำตัวเราเนี่ยให้เป็นแนวเดียวกันเหมือนไม้กระดาน ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาจัดระเบียบร่างกายเรากันนิดหนึ่งอันแรกที่ผมอยากให้แนะนำก็คือพยายามยืดตัวนะครับ เวลาเราจะ plank เนี่ยคืออยากให้ตัวมันงอไว้อย่างนี้ ก็ทำการยืดตัวขึ้น นะครับออกแรงจากกล้ามเนื้อบริเวณกลางหลังยืดอกเก็บคางขึ้นมานะครับอันนี้คือท่าที่ถูกต้องแต่ในกรณีที่หลายคนทำเนี่ยคืองอหลังไว้เหมือนเดิมนะครับงอหลังส่วนบนแล้วไปแอนหลังส่วนล่างก็จะรู้สึกเมื่อยปวดเมื่อยนะครับก็จะเป็นท่าที่ใช้ในการวิ่งที่ไม่ถูกต้องเกร็งบริเวณท้องนะครับบริเวณกระดูกสันหลังส่วนล่างไว้แล้วทำการ ยืดตัวขึ้นมานะครับอันนี้ตัวเราก็จะตรงเป็นแท่งเดียวกันนะครับหลังจากนั้น เริ่มจากท่าแพลงเนี่ยก็คือทำการเซตนะครับก็ให้เอาข้อศอกเนี่ยวางไว้นะครับให้ตรงกับหัวไหล่ นะครับ มือวางข้างลำตัวจะตั้งไว้จะหงายมือก็ได้นะครับหลังจากนั้นค่อยๆยกเข่าขึ้น การยกเข่าขึ้นเนี่ยคือเป็นการเกร็งนะครับให้กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ย ทำงานนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยกดนะครับกดไหล่ให้ไกลหูเรานะครับอย่าให้ไหล่มันยุบขึ้นมาอย่างนี้นะครับกดไหล่ลงยืดอกกดไหล่ยกเข่าแล้วยกตัวขึ้นนะครับ หายใจลึกๆค้างไว้ นะครับ ในกรณีที่เวลาทำนะครับแล้วเรายังทำไม่ได้นะครับก็สามารถเริ่มจากการเอาเข่าวางไว้ก่อนก็ได้ นะครับแล้วยกตัวขึ้นเวลาเราทำเนี่ยพยายามเหยียดสะโพกนะครับให้รู้สึกว่ามันเกร็งบริเวณก้นอยู่อย่างนี้นะครับ ค้างไว้ แต่ทีนี้เราเป็นนักวิ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาทำเป็นค้างไว้หลายๆนาทีสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออาจจะเริ่มให้มีการคุมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเช่นทำการยกขา สลับกันนะครับโดยให้ตัวเนี่ยไม่มีการแกว่งเอียงไปมานะครับ ในอาจจะนับเป็นจำนวนครั้งเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันนะครับ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เน้นย้ำอีกครั้งตลอดการทำเนี่ยอย่าให้หลังแอนอย่าทิ้งสะโพกไปนะครับอย่าให้หลังแอนอย่าให้สะบักยุบหรือว่าอย่าให้ก้นโด่งนะครับส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงเหมือนกันก็คือเป็นบริเวณด้านข้างนะครับก็ให้เริ่มจาก นอนตะแคงนะครับ ข้อศอกตรงกับหัวไหล่นะครับปลายเท้าตรงถ้าเป็น beginner เนี่ยเอาเข่าวางก่อนหลังจากนั้นยกตัว ให้เกร็งเป็นแนวเดียวกัน นะครับบริเวณไหปลาร้าเรา ตรงไปสะโพกหัวเข่า ค้างไว้นะครับเหมือนเดิมอย่าให้ไหล่ยุบมาใกล้หูงี้ออกแรงดันไหล่ให้ไกลตัวไว้ ค้างไว้นะครับ ถ้าทำจนชำนาญเหยียดขาออกมาฮะ ดีแล้วค้างไว้ สำหรับนักกีฬาถ้าต้องการความท้าทายเนี่ยเราสามารถชูมือครับแล้วทำการบิดตัว ขึ้นมานับหนึ่ง ลองพร้อมกันสัก5 ครั้งนะครับ 2 3 4 5หรือว่าถ้าอยากได้ความแข็งแรงของสะโพกเพิ่มขึ้นเนี่ยให้ยกขาขึ้นไว้ข้างหนึ่งนะครับก็ลองขึ้นเลือกความท้าทายที่เหมาะสมกับเรานะครับแต่ละท่านะครับทำสัก10 ครั้งนะครับยกขา10 ครั้งบิดตัว10 ครั้งนับเป็น1เซตนะครับแล้วพอทำจนชำนาญเนี่ยให้ทำจนไม่ไหวนะครับถึงจะนับเป็น1เซตอย่างน้อยครั้งหนึ่งเนี่ยทำที1-3 เซตนะครับอาทิตย์ละ2 ครั้งรับรองว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นวิ่งดีขึ้นแน่นอนครับ